ครับก็ เดี๋ยวเรามาดู ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟที่เรา ใช้กันทั่วไปนะครับปลั๊กแบบ ขอบเป็นขอบพลาสติกนะครับเจ้าของบอกว่า ไฟไม่เข้านะครับเสียบอะไรก็ไม่ได้นะครับก็ถือมาให้ผมซ่อมให้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นพลาสเตอร์นะครับเอามาแปะยี่ห้อไว้นะครับปิดบังยี่ห้อไว้ มี ปิดเปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอเสียบไฟเช็คดูนะครับ และการเช็คไฟ นะครับเอาแบบบ้านๆนี้แหละครับช่างบ้านๆลูกทุ่งนะครับ มีอันนี้อันเดียวนะครับเนี่ยตามที่ผมเคยทำให้ดูนะครับคือสกรูไลวัดไฟนะครับ ลองปิดสวิตช์ดูนะครับ ปิดสวิตช์ก็ อันนี้เปิด อันนี้ปิดไฟก็ยังมาอยู่นะครับ นี่ไฟก็ยังมาอยู่นะครับปิดเปิดไฟก็ยังมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นลองกลับขั้วดูนะครับกลับขั้วดูกลับขั้วปลั๊กตัวนี้นะครับถอดปลั๊กตัวนี้เลย โอ้ย ถอดแล้วก็ หมุนอย่างนี้นะครับหมุนกลับข้างอย่างนี้ นี่ไม่มีไฟนะครับเนี่ยพอกลับขั้วปลั๊กทางนี้นะก็ปลั๊กนี้นะครับ ไฟไม่มาเลยก็แปลว่า ไฟมันขาดไปเส้นหนึ่งแน่ๆนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขาดตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะก่อนอื่นนะครับต้องถอดปลั๊กออกก่อนนะครับก่อนจะแกะนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับสกุไลเล็กๆนะครับถอดออกมาเลย นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราเสียบปลั๊กเราเช็คอย่างนี้เลย มันจะมีมา2เส้นนะครับจิ้มดูนะครับนี่ ไฟมานะครับฝั่งนี้ก็ไฟก็มาหัวไฟของนี้นะครับไฟแดงแวบนะครับที่ตัวเช็คไฟนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็มาเช็คอีกทีนึงเช็คฝั่งนี้นะครับ นะฝั่งนี้ก็มานะครับ ไฟมา2เส้นอย่างนี้ก็คือสายปลั๊กนะครับสายปลั๊กที่เขาต่อมาให้เรานะครับมันมีปัญหา ก็คือ สายมันอาจจะขาดไปเส้นหนึ่งนะครับสายขาดไปเส้นหนึ่งแน่ๆนะครับเพราะว่าเราเช็คอย่างนี้ไฟมา2เส้นนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่นะครับเช็คแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับ ขั้วไฟอย่างนี้นะครับเส้นที่มาจากปลั๊กที่เราเสียบนะครับ นี่ เส้นนี้ก็มาแล้วก็มาทางเส้นอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับเนี่ยเส้นนี้แล้วก็จิ้มดู นี่ก็มานะครับเขาจะขาดเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับเลยนะครับต้องเส้นเลยแต่ไม่รู้จะขาดตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มาหากัน นะครับจะ นี่ ผมสงสัยตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นขาวๆนะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาผ่าดูพร้อมกันเลย เห็นไหมเห็นแล้วนะครับนี่ ช็อตดำปีเลยนะครับนี่ขาดไปเส้นหนึ่งนะครับ ไฟมันมา2รูนะครับก็คืออันนี้นะขาดแล้วนะครับนี่ผมให้ดูใกล้ๆเห็นไหม นี่สายขาดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนสายให้ใหม่ ทุกคนกระจ่างแล้วนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับแผงตัวนี้เขายังใช้ได้ดีอยู่นะครับเขายังใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไร ต่อเรามาใส่สายใหม่ดีกว่า ผมจะเอาสายนี้แทนเขาเลยนะครับสายแบบนี้นะครับเอาตัวนี้ออกนะครับตัวนี้ออกแล้วก็ทำใหม่ ไขขันตัวล็อกออกก่อนนะครับนี่ตัวนี้สกรูล็อกนะครับล็อกสายไว้นะครับหลายๆคนทำได้นะครับแต่เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องกระแสไฟนะครับกระแสไฟฟ้านะครับ ขันแน่นๆนะครับขันล็อกสายนะครับ แล้วก็จัดระเบียบ ปิดเข้าไปอย่างเดิมนะครับแล้วก็ขันเข้าไป โอเคแน่นแล้วนะครับ ทำสไตล์ลุงเดือนนะครับง่ายๆ ปิดแล้วนะครับ ทีนี้เรา ลองมาเสียบดูนะครับอันนี้ปลั๊กทำใหม่นะลองเสียบดูแล้วก็เช็คอีกทีนึงครับแล้วก็วัดอย่างนี้นะครับอันนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วนะปลั๊กที่ทำเมื่อกี้ นี่สวิตช์ผมเปิดไว้นะครับไฟมาขั้วนี้ ดูสวิตช์ข้ามที่เป็นสะพานไฟนะครับผมเปิดไว้นะ มานะครับแปลว่าใช้ได้ ไฟวิ่งผ่านสวิตช์ไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ไม่มานะครับก็โอเคเพราะว่าฝั่งนี้เป็นนิวตรอนนะครับฝั่งนี้เป็นลาย นะครับ ต้องจับด้วยความระมัดระวังนะครับจะให้เสียบไฟอยู่ จับพลาสติกก่อนนะครับแล้วก็เราพลิกดู มาแล้วนะครับไฟสองเส้นไฟสองดวงนี้มาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือไฟสัญญาณว่าปลั๊กใช้ได้แล้ว แล้วก็พร้อมที่ตรงนี้ไฟที่จะเสียบ USB นะครับหรือว่าเสียบชาร์จแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ให้ดูนะครับว่าไฟตัวนี้ดับไหม นี่ดูนะครับผมจะปิดสวิตช์ฝั่งนี้นะครับ ดับแล้วนะครับ แต่ว่าไฟตัวนี้ยังมาอยู่นะครับเพราะว่า เขาจะมีเซ็นเซอร์รอตัดอยู่นะครับ สรุปนะครับก็คือสายเส้นนี้เสียนะครับสายปลั๊กที่มากับเขาเสีย นะครับใช้ไม่ได้นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ถอดออกนะครับถอดออกเลย ถอดออกแล้วก็มาปิดฝาอย่างเดิม นี้แล้วก็ฝามาปิด ใส่ให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป เสียบแล้วนะครับเรามาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ไฟสัญญาณเตือนนะครับว่าไฟพร้อมใช้เสียบหลอดไฟให้ดูนะครับ สังเกตดูหลอดไฟตัวนี้นะครับผมเสียบช่องไฟช่องหนึ่งนะครับ ติดแล้วนะครับ รอนะครับ ครับก็คลิปนี้ มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็ติชมกันได้นะครับสุดท้ายเดือน สรเดชฝากขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกคนนะครับและท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดือน สรเดชฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อมีอะไรดีๆก็จะได้แจ้งเตือนกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับเดือน สรเดชนะครับสวัสดีครับ